วันนี้นะครับเดี๋ยวจะต่อจากคราวที่แล้วคราวที่แล้วเราพูดถึงกฎอุปสงค์จริงๆแล้วเราพูดเรื่อง shift ไปแล้วถูกไหม เรื่องการเปลี่ยนแปลง move along กับ shift พูดไปแล้วเนาะ ทีนี้ผมคิดว่าเรื่องกฎอุปสงค์เนี่ยอาจจะยังไม่ครบถ้วนดีนะก็เลยว่าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง กฎอุปสงค์ที่จดไปมีอะไรบ้าง เราหมายถึงอะไรคำว่ากฎอุปสงค์ ปริมาณซื้อจะแปรผกผันกับ ราคา โอเคจริงๆแล้วเราอยากเริ่มต้นแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราจะลบนะตรงนี้คือเราบอกว่า QI นี่คือ QD นะบางหนังสือบางเล่มเขาจะใส่ตัวข้างบนเป็น QD อย่างนี้ก็ได้หรือเป็น QD ใหญ่ก็ได้แล้วแต่เนาะแต่เนื่องจากว่าพวกเราเนี่ย รู้กันอยู่แล้วว่าตอนนี้เรากำลังพูดถึงอุปสงค์เราก็เลยเขียนแค่ QI โอเคไหม ซึ่ง QI ในที่เนี้ย มีความสัมพันธ์กับ ก็บอกว่าคำว่ามีความสัมพันธ์ก็คือเป็นฟังก์ชันกับ ใช่ไหม แล้วว่าเป็นฟังก์ชันกับอะไรบ้างก็มีตัวแปรหลายตัวเลยนะครับตั้งแต่ราคาตัวเอง income ราคาสินค้าอื่น และอื่นๆอีกหลายตัวเนาะ ที่ผมเขียน3ตัวเนี่ยจริงๆมีเหตุผลนะ เพราะว่า3ตัวนี้เป็นตัวแปร หรือปัจจัยที่มีความสำคัญและมีอิทธิพลต่ออุปสงค์มากที่สุด เห็นนะที่เราจะเรียน ในเทอมนี้นะครับ ทีนี้คำว่า กฎอุปสงค์เนี่ยเรากำลังพูดถึงความสัมพันธ์ตัวนี้ตัวเดียวก็คือความสัมพันธ์เชิงลบ ความสัมพันธ์เชิงลบถ้าหากว่าเราเขียนเป็นสมการเนาะเราอาจจะเขียนบอกว่า quantity demand เนี่ยนะ มีค่าเท่ากับ A ลบ B P I อย่างเงี้ยเรารู้แล้วว่าเนี่ยค่าสัมประสิทธิ์ตัวนี้คือการที่อุปสงค์มีความชันเป็นลบ ใช่ไหม แล้วถ้าเราจะใส่ตัวอื่นเข้าไปอีกผมก็ใส่ได้นะเช่นดูดีๆผมบอกว่าเท่ากับบวก C income ลบ D PJ และอื่นๆ ถ้าเขียนนี้คุณรู้ไหมว่าอุปสงค์เนี้ย ความสัมพันธ์ ในเชิงรายได้ และราคาสินค้าอื่นถ้าเราเขียนแบบนี้เรารู้ไหมว่าเป็นสินค้าปกติหรือด้อย รู้ไหม ตัวนี้เป็นกฎอุปสงค์เนาะ ลบอยู่แล้ว ตัวนี้บวก CI แปลว่าอะไรครับถ้า income เพิ่มปริมาณซื้อจะ เพิ่ม income ลดปริมาณซื้อจะ ลดเครื่องหมายบวกตัวนี้บอกเราว่าอุปสงค์เส้นนี้เนาะสินค้านี้เนาะสินค้า I เป็นสินค้าปกติ เพราะความสัมพันธ์ทางเดียวกันจริงๆมันง่ายแบบนี้แหละเนาะ แล้วตัวลบล่ะ ราคา PJ สูงขึ้น ความหมายเนาะ ราคา PJ สูงขึ้นจะทำให้การปริมาณซื้อ QI ลดลงแปลว่าสินค้า J และสินค้า I เป็นสินค้า ประกอบถูกไหมโอเคนะเพราะฉะนั้นไอ้เครื่องหมายที่เราใส่อยู่บนหัวตรงเนี้ย ถ้าเราเขียนเป็นสมการก็ถูกใช้ได้หมดเนาะมันเป็นบวกก็ได้ลบก็ได้ใช่ไหม ถูกไหมครับทีนี้เวลาที่เราใส่ในที่นี้เข้าไปเนี่ยซึ่งพวกเราเนี่ยต้องทำใจนิดหนึ่งเนาะเราเรียนเศรษฐศาสตร์เราจะใช้เลขเยอะใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ต้องไปเรียน math ใช่ไหม ต้องลง cal ใช่ไหม ต้องลง E อะไรวะ EC 320อะไรพวกเนี้ย ซึ่งเราก็จะได้เห็นความสัมพันธ์พวกนี้แหละแล้วก็ตัวที่สำคัญที่เราจะได้ใช้ก็คือไอ้พวก change ของตัวแปรต่างๆต่อการเปลี่ยนแปลงของตัวนี้ โอเคนะเพราะฉะนั้นนะวันนี้ก็ให้เห็นว่าหน้าตามันเขียนได้ QI เท่ากับเช่น100ลบ 0.1 P บวก 0.1 I ลบ 0.25 PJ อะไรเงี้ยมันเขียนได้หมดแหละจะเป็นอะไรก็ได้ซึ่งเอาไว้เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคนะมันตอนนี้ยังไม่ต้องตกใจ แต่สิ่งที่เราเห็นณวันนี้ก็คือว่าถ้ามันมีเครื่องหมายเหล่านี้อยู่เราก็พอจะเดาได้ว่ามันเป็นสินค้าปกติสินค้าด้อยสินค้าประกอบสินค้าทดแทนเอาเท่านั้นพอโอเคนะครับ แล้วที่เราเห็นภาพนี้ปุ๊บเนี่ยเราบอกว่าเวลาที่เราพูดถึงอุปสงค์ของสินค้าแล้วเราก็บอกว่ามันมี law of demand ใช่ไหม ซึ่ง law of demand มันบอกว่าเครื่องหมายตัวนี้สังเกตนะมันไม่มีทางเป็นอื่น มันไม่มีทางเป็นบวกมันต้องลบ แต่เดี๋ยวเราก็เห็นเคสบางเคสมันอาจจะเป็นศูนย์ก็ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่ามันจะไม่เป็นบวกกันแล้วกัน ทีนี้สินค้าโดยทั่วไปเมื่อมันมีลักษณะความสัมพันธ์เชิงลบแบบนี้เราก็เลยกำลังสนใจแค่ ก้อนนี้ถูกไหม และปัจจัยเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยภายนอกเนาะเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงก็ชิฟ ใช่ไหมโอเคนะทีนี้เราจะมาขยายความเพิ่มนี่คือเราพูดไปคราวที่แล้วละ เราจะมาขยายความเพิ่มตรงนี้ว่าแล้วการที่ราคาสินค้าเปลี่ยนเนี่ยมันทำให้คนบริโภค เปลี่ยน เกิดขึ้นจากผล2ประเภทนะผล2ทางผลอันที่1เราเรียกว่าผลทางรายได้เนาะ เขียนเนี่ยเดี๋ยวผมจะลบนะ กับ ผลทางการทดแทน ตัวนี้ก็คือ income ใช่ไหม income effect นะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือ substitution effect เขียนนะมี2ตัวนะในคลิปวิดีโอนะผมก็เขียนไปให้แล้วแหละ เข้าใจว่าเขียนไปแล้วนะ แต่ทีนี้ประเด็นที่อยากจะเล่ามาชวนพวกเราคุยก็คือว่าเราสังเกตไหมว่าเวลาที่เราพูดถึงความต้องการซื้อ แล้วเราเจอสินค้าว่าเฮ้ยราคาสินค้ามันเปลี่ยน สมมุตินะเอาเป็นว่าราคาสินค้าลดลงก่อนก็ได้เนาะ ถ้า P ลดลงเนี่ย PI ลดลงเนี่ยมันจะทำให้การซื้อสินค้า I เนี่ยเพิ่มขึ้นใช่ไหม ถูกไหม คำอธิบายมันออกมาได้2ทางเนาะอันแรกเลยถ้าเราอธิบายทางผลทางรายได้การที่ราคาสินค้าลดลงมันทำให้เราซื้อเพิ่มขึ้นน่ะ เหตุผลคืออะไร มองทางด้านคิดถึงมุมมองของด้านรายได้ก่อน แม้ว่าปัจจัยตัวอื่นๆไม่เปลี่ยนเลยนะ เนี่ยอินคัมจริงๆเราก็ไม่เปลี่ยนนะ กำหนดอย่างอื่นคงที่หมดเลยแต่พอ P ลดปุ๊บเอ๊ะทำไมมันถึงมีคำว่าผลทางรายได้ เราความรู้สึกเราดิของถูกลงมันกระทบรายได้เราไง
รายได้เรา
ฮะ
รายได้เหลือ
เงินที่เรามีเหลือใช่ไหมคำที่สำคัญนะ คำว่าเงินเรามีเหลือเนี่ยแปลว่าแม้รายได้ที่เป็นตัวเงินเราไม่เปลี่ยน แต่เมื่อของลดลงมันเปรียบเสมือนว่า เงินที่เรามีอยู่มันเปลี่ยน งงไหม ไม่งง ก็ถ้าเกิดว่าของมัน40 บาทข้าวจานละ40ลองนึกนะเรากินข้าวทุกวันที่เนี่ยจานละ40แล้วสมมติว่า ธรรมศาสตร์เนี่ยมหาวิทยาลัยใจดีบอกว่า จะให้คิดราคา20 บาท ข้าวที่ธรรมศาสตร์ที่ซื้อที่โรงอาหารเท่านั้นเนี่ย20 บาท แปลว่าเรามีเงินเท่าเดิมใช่ไหมแม่ให้เท่าเดิมแต่เราเนี่ยกินข้าวได้มากขึ้นเพราะว่าของมันถูกลงใช่ป่ะเพราะฉะนั้นคำนี้มันก็เหมือนว่า real income เนาะ ผลทางรายได้เนี่ยก็คือเหมือนกับว่ารายได้แท้จริงเราเพิ่มเราก็เลยบริโภคเพิ่มนึกออกไหม เพราะฉะนั้นผลทางรายได้เมื่อเกิดตัวนี้เนี่ยแปลว่าอธิบายทางนี้เนาะก็คือเหมือนรายได้แท้จริงเปลี่ยนเนาะ รายได้แท้จริง ผมเขียนเลยถ้า P ลด ก็เท่ากับรายได้แท้จริงเพิ่มขึ้น เมื่อรายได้แท้จริงเพิ่มขึ้นเราก็ย่อมเป็นไงรวยขึ้นไง ก็บริโภคเพิ่มขึ้นถูกไหม ถูกไหม แค่นั้นเอง แต่ถ้าราคาสูงขึ้นเป็นไง ตอนเข้ามามหาวิทยาลัยนี่ปีหนึ่งเนาะแม่มาดูแล้วโอ้ของข้าวที่โรงอาหารเนี่ยราคาจานละ30 35หมดเลย วันที่แม่มา survey ใช่ไหมเขาก็คำนวณให้เราได้ละได้เงินเดือนเท่าไหร่ฮะ ไม่รู้แม่มาดูป่ะ แต่ปรากฏว่าพอเปิดเทอมปุ๊บเนี่ยของแพงขึ้นอ่ะ แม่บอกไม่รู้แม่ดูไปแล้วปีหน้าว่ากันสมมติอย่างเงี้ย จนลงวะ คือได้เท่าเดิมแต่ว่าของแพงขึ้นแล้วก็เหมือนกับจนลงเนาะเพราะฉะนั้นถ้าหากราคาสินค้าเพิ่มขึ้นก็เปรียบเสมือนว่ารายได้แท้จริงเราเป็นไง เป็นไงเพิ่มหรือลด ลดถูกไหมลดลง ปริมาณการบริโภคก็เป็นไง ก็ต้องลดลงไปด้วยเพราะว่าก็ของแพงเราก็ซื้อได้น้อยลงไงถูกปะ นี่คือผลทางรายได้ แต่ทีนี้ เวลาที่ราคาสินค้าเปลี่ยนเนี่ยเนาะ มันก็จะกระทบกับคนเนี่ยอยู่2ด้านเนาะอันแรกรู้สึกว่ารวยขึ้นหรือว่าจนลงใช่ไหมอีกด้านหนึ่งมันทำให้เรารู้สึกเปรียบเทียบกับสิ่งที่มันไม่ได้เปลี่ยน การที่ของชิ้นหนึ่งแพงขึ้นหรือถูกลงสมมตินะถ้าเราเอาเนี่ยเป็นไอศกรีมก็ได้เนาะง่ายดี ถ้าไอศกรีมถูกลงใช่ไหม เราไอเนี่ยเรากินเพิ่มอยู่แล้วเป็นผลทางนี้แล้วหนึ่งอันละ แต่ถ้าไอศกรีมราคาถูกลงเราก็น่าจะบริโภคเพิ่มขึ้นแต่เราจะอธิบายในมุมของ ผลทางการทดแทนอย่างไร คุณคิดไง เรียก เอ้าทำไมได้คนเดิมเลยธนพรสุ่มมาได้คนเดิมอีกแล้ว ธนพรว่าไง ผลทางการทดแทนคิดไง ซื้ออย่างเพิ่มขึ้นเป็นไงอ่ะซื้ออย่างเพิ่มขึ้นเป็นไง ถ้าราคาไอศกรีมลดลงคุณจะซื้ออย่างอื่นเพิ่มขึ้น ทำไมอ่ะไอศกรีมลดลง ซื้ออะไรเพิ่มขึ้น
ไอศกรีม
ใช่แต่ว่าถ้ามองในผลทางการทดแทนอ่ะ พอนึกออกไหม เราตอบได้อยู่แล้วว่าถ้าไอศกรีมถูกลงเราบริโภคไอติมเพิ่มขึ้นอยู่แล้วแต่เคยถามไหมว่าแล้วเราบริโภคมันเพิ่มขึ้นอ่ะ มันต้องแทนอย่างอื่นได้ใช่ไหม มันแทนอะไรได้บ้าง คือแทนน้ำปั่นได้แทนกาแฟเย็นแทนอย่างอื่นได้แต่เรารู้สึกว่านี่มันเป็นช้อยที่ดีกว่าอันอื่นที่ราคาไม่เปลี่ยนเพราะฉะนั้นในมุมนี้หมายความว่า PJ อย่างอื่นไม่เปลี่ยนแต่พอ PI เราถูกลงใช่ไหมเราก็กินเพิ่มเพราะว่ามันก็ดีกว่าอยากกินอย่างอื่นไงเพราะเราเป็นคนมีเหตุผลถูกปะล่ะ ทีนี้พอเราทำแบบนี้ปุ๊บเราก็รู้แล้วว่าอ๋อถ้าของมันถูกลงเนี่ยเราซื้อเพิ่มขึ้นเพราะ2อย่าง 1เราเหมือนรวยขึ้นเนาะถ้าราคาลดลงเนาะ2คือมันเป็นตัวเลือกที่ดี ขึ้นเมื่อเทียบกับอื่นๆคำว่าเทียบกับสำคัญเนาะ relative อะ นึกออกไหม เพราะฉะนั้นในมุมนี้นะครับถ้าราคาลดลง ใช่ไหม สินค้าเนี่ยมันก็จะบริโภคไปแทนตัวอื่นไงนึกออกไหมเราก็จะบริโภคเพื่อไปแทนอย่างอื่นที่ใกล้กับมันน่ะมากขึ้น ก็เลยทำให้ Q เพิ่มขึ้นผมเขียนนะคุณอธิบายด้วยตัวเองเนาะ แต่ถ้าราคามันแพงขึ้น แบบเราชอบไอติมยี่ห้อนี้มากเลยนะ40 บาท ด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้ผ่านไป1 ปีมันปรับเป็น50 บาทอะ เราก็คิดแล้วเอ๊ะ ต้องกินมันหรือเปล่าใช่ไหม เราก็จะกินมันน้อยลงเพราะว่าไปกินอย่างอื่นก็ได้ที่ยังไม่ขึ้นไงนึกออกปะเพราะนั้นเนี่ยเรียกว่าผลทางการทดแทนโอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นในกฎของอุปสงค์เนี่ยยังไงก็ตามเนาะ ความสัมพันธ์ระหว่าง PI และก็ QI จะไม่มีทางเป็นบวก เนาะจะไม่มีทางเป็นบวก Other things given เนาะหมายความว่าปัจจัยอื่นกำหนดให้คงที่ทั้งหมดนะครับ โอเคไหมอันนี้คิดว่าจากคราวที่แล้วก็พูดไปแล้วแต่ว่าก็น่าจะเข้าใจดีขึ้นเนาะ มีคำถามไหมครับ ปัญชธรไหมยัง ไม่มา โดนเช็คขาดไปแล้ว โอเคไม่เป็นไรเรามีเช็คเราขาดได้กี่ครั้งนะ มีคะแนนได้แค่5ครั้งเนี่ย อันนี้หายไปแล้ว 0.5 ไม่เป็นไรมีเยอะนะ เอาคำถาม
อธิบายตรงอันนี้ใหม่ได้ไหมคะ
ตรงไหน
ตรงอันผลการ
ผลทางการทดแทน ไหนลองอธิบายให้ทำที่เข้าใจให้ฟังหน่อยดิ คุณเข้าใจว่าไงเอาไม่เป็นไอติมไม่ได้เอาเป็นเครื่องสำอางก็ได้
คือถ้าเกิดว่า เครื่องสำอางอันนึงราคาเพิ่มขึ้นก็จะไปซื้ออีกอันหนึ่งที่แบบเหมือนกัน
ใช่เราก็จะซื้อไอ้นี่ลดลงใช่ไหมเพราะ
แต่ คือ
ก็ตัวนี้ไงเป็นอันนี้
อ๋อแต่คือสลับกัน
อันนี้คือที่เราพูดคืออันล่างไง เครื่องสำอาง ยี่ห้อที่เราใช้ประจำแพงขึ้น เราก็อาจจะไปหาเครื่องสำอางอื่นที่ใช้แทนมันได้ มาใช้แทนใช่ป่ะเราก็จะซื้อมันน้อยลงไง ถูกป่ะล่ะ แต่เครื่องสำอางมันเปลี่ยนได้ง่ายงั้นเลยเหรอ ผมว่าบางทีถ้าเราติดยี่ห้อไหนแล้วมันก็ไม่ยอมเปลี่ยนนะ ตอนนี้อาจจะยังเปลี่ยนได้เพราะคุณยังอยู่ในช่วงลองผิดลองถูกไง ใช่ป่ะแต่พอคุณอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆสัก จบแล้วอะไรผมว่าคุณก็จะมีข้อมูลแล้ว ผิวเราเนี่ยเหมาะกับยี่ห้อไหนอ่ะนึกออกป่ะแล้วเมื่อติดล็อกไปแล้วเนี่ยผมว่าคุณเปลี่ยนยากแล้ว โอเคไหมเข้าใจขึ้นไหมอย่างนี้ พยายามหาตัวอย่างที่เราใกล้ตัวเราเนาะแล้วเราลองคิดนะ คือวิชาเศรษฐศาสตร์เนี่ย แต่ละคนมันเคย เราเคยเจอสถานการณ์ไม่เหมือนกัน แต่ผมคิดว่าเหตุการณ์เนี้ยมันก็จะเทียบเคียงได้กับหลายๆอย่างที่เราเคยเจอใช่ไหมเราก็โน้ตด้วยว่าเราเข้าใจแบบนี้แล้วผมคิดว่าตอนเราไปอ่านเจอปุ๊บเราก็จะรู้อ๋อมันคือ concept นี้ โอเคไหมมันอาจจะไม่ตรงกับผมก็ได้แต่ว่าสิ่งที่ผมยกตัวอย่างคือเป็นไอศกรีมเนี่ยก็ทำให้เราเข้าใจแบบไปประยุกต์ต่อได้ไม่ยาก โอเคไหม อันนี้ต้องแบบว่า เดี๋ยวเราตัดออก มีเบียร์5ขวด100 4ขวด100อะไรเงี้ยเราไม่ค่อยกินมันเลย แต่พอมีโปรโมชั่นนี้มารู้สึกไง ไม่กินอยู่ดี <laughs> โอ้โหเด็กดี <laughs> ครับ
ไม่เข้าใจว่าทำไม PI มันถึงเป็นลบตลอด
ทำไม PI ถึงเป็นลบตลอดเหรอไม่เข้าใจ คือคำว่า PI ความสัมพันธ์เป็นลบตลอดเนี่ยหมายความว่าอุปสงค์จะมี ความสัมพันธ์ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ที่เป็นลบ คือถ้าราคาของถูกลงเรามักจะบริโภคเพิ่มคราวที่เราคุยกันแล้วว่ามันมีเหตุผลอยู่เนาะ เมื่อของถูกลงเราก็รู้สึกว่าเอ้าถ้ามันเป็นสินค้าที่เราบริโภคประจำมันถูกลงก็ดีเราก็จะบริโภคเพิ่มขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าเรารู้สึกรวยขึ้นนี่คำตอบที่หนึ่งอันที่สองคือมันเป็นทางเลือกที่ดีขึ้นเมื่อเทียบกับอย่างอื่นที่มันไม่ได้ลด ใช่ไหมแต่พอมันแพงก็ตรงข้ามไงเราจนลง แล้วก็มันก็เป็นตัวเลือกที่ดีน้อยลงไม่ใช่เราไม่ชอบมันนะมันดีน้อยลงเมื่อเทียบกับตัวอื่น ใช่ไหมมันก็เลยมีความสัมพันธ์เป็นลบเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะได้พิสูจน์แบบลึกๆเลยนะใจเย็นๆนะ ก่อนสอบมิดเทอมเราจะมีเรื่องนี้เนาะเราจะได้พิสูจน์เรื่องนี้ว่าทำไมเป็นลบด้วยอีกทฤษฎีหนึ่งอีกแบบจำลองหนึ่ง อีกสัก3 อาทิตย์
Q นี่คือปริมาณเงินเหรอครับ
Q คือไหน เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ ปริมาณซื้อ Q ก็คือ demand QI อ่ะใส่เข้าไป QI QI คือ QI คือปริมาณซื้อฮะคืออุปสงค์ โอเคไหม มีคำถามไหมครับ ถ้ามีถามเลยนะเพราะว่า มันก็ สำคัญแบบไงไม่อยากให้เรารู้สึกแบบค้างไงถ้าเข้าใจเอ้ยมันคืออย่างนี้ ถ้าแบบคาใจไปแล้วเดี๋ยวมันจะไปต่อแล้วจะงง โอเคไหมครับ
ก็คือ เราก็คิดได้เลยใช่ไหมแบบถ้าแบบแทนเป็นลบก็คือแบบมันแค่ผกผันกันแต่ว่าถ้า
แทนอะไรนะ
แบบถ้าเป็นลบอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันผกผันกันแต่ว่าถ้าเป็นบวกก็คือมันแบบแปรผันตามกัน
ใช่เครื่องหมายนี่คือความสัมพันธ์เท่านั้นเองถูกต้องทีนี้กฎอุปสงค์มันบอกถึงความสัมพันธ์เชิงผกผันไง แค่นั้นเอง โอเคไหม อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวตรงนี้ ลบได้